ลาดกระบังครับ ตลาดนัดสุวรรณภูมิ ใช้ เป็นกันเองกับลูกค้า แล้วก็จะเน้นอุปกรณ์หรือเน้น อุปกรณ์การซ่อมให้เป็นของดีๆ ให้กับลูกค้าไป เรากำไรน้อยหน่อย แต่ ลูกค้าได้งานดีๆ กลับไป ส่วนมากเด็กนักศึกษาแล้วก็คนทำงานทั่วไป มหาลัยเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับ ทำงาน พนักงานสนามบิน ความซื่อสัตย์ครับ เราต้องเน้นอะไหล่แล้วก็อุปกรณ์ที่ดี อย่างเช่นมาคาอย่างเงี้ยเป็น IC แท้แล้วอุปกรณ์มาตรฐาน สามารถเช็คสุขภาพแบตได้ก็ เป็นการ สร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าไปในระดับหนึ่งแล้วครับ ใช่ครับ น่าจะปีกว่าแล้วสิได้ทั้งปีกว่าก็โอเค ลูกค้าติด ถามหาแต่ยี่ห้อมาคา เรามีแบตเตอรี่ให้ลูกค้าเลือก 2 แบรนด์ แต่ลูกค้าส่วนมากจะเลือกมาคามากกว่า ด้วยที่ว่าการใช้งานแล้วก็ การการันตี เพราะว่ามาคาใช้ยิง QR code เลยไง ความมั่นใจก็เลยสูงขึ้น แล้วก็ทำให้ลูกค้าเชื่อใจ มาคา อันนี้เป็น iPhone 6s Plus นะครับ ก็จะมีกาวมาให้นะครับ ตัวนี้ก็ช่างอาจจะรู้ 2 ก็จะมีการสแกน QR code ก่อนติดตั้ง นะครับ แล้วก็ให้ลูกค้าแคปหน้าจอเก็บเอาไว้ เพื่อเป็นหลักฐานในการการันตี แค่นั้นเองครับ ตัวเนื้อแบตจะแข็งมากครับ ไม่ต้องกลัว แน่น แน่นกว่า ยี่ห้ออื่นๆนะฮะ แต่แว่นไม่ได้ใส่ไม่เป็นไร เนี่ยครับ ผมดึงให้ดูเลยหยิบให้ดูเลยนะ เนื้อแบตจะแข็ง ซึ่งอันนี้เป็น iPhone 6s Plus แบตจะใหญ่ ไม่มีครับส่วนมากจะไม่ค่อยมีเคลมเลย แทบจะไม่มีเลย ไม่มีเลยก็ว่าได้ มีแต่ จะเจอปัญหาเรื่อง ICU 2 เสีย IC ชาร์จเสียอะไรเงี้ย หรือบอกเปอร์เซ็นต์ผิดพลาดก็เกิดจากพวก IC ชาร์จมากกว่า ใช่ตัวแบตไม่เคยเจอปัญหา พอเราเปลี่ยน IC U 2เข้าไปแล้ว IC ชาร์จเข้าไปแล้ว แบต ที่ลูกค้าบอกว่ามีปัญหาที่ตัวแบต เราก็หยิบแบตเก่าใส่ให้ลูกค้าเลย ก็ใช้งานได้ตามปกติ เปอร์เซ็นต์วัดเปอร์เซ็นต์มาก็ขึ้น100ปกติทุกอย่าง ถ้าจะเริ่มสงสัยไงว่าเอ๊ะทำไมใส่ไปแล้วแบตเตอรี่ของฉันหมดไวหรือกินแบตก็เกิดมาจาก IC ไงฮะ มันจะกินแบตแล้วแบตจะหมดไวผิดปกติ ลูกค้าเข้าใจว่าบางทีแบตเสียมั่งอะไรมั่ง แต่ในการก่อนเปลี่ยนเราจะเช็คให้กับลูกค้าทุกครั้งอยู่แล้ว ว่าอ่ะอันนี้เป็นที่แบตนะ อันนี้เกิดจาก IC เราก็ต้องบอกลูกค้าก่อน จะมีปัญหา โอลาดกระบังถ้าคุณไม่มั่นใจเรื่องการกินแบตหรือไม่กินแบตเข้ามาเช็คที่ร้านได้นะครับ ฟรีครับไม่ได้คิดตังค์นะฮะ ถ้ามีการเปลี่ยนอะไหล่ทางร้านถึงจะคิด อย่างเงี้ยลูกค้าก็จะเลือกเองจะเน้นแต่ยี่ห้อมาคาเขาจะเอาแต่มาคา เขาอย่างเป็นอย่างนั้นเลย อย่างยี่ห้อทั่วไปลูกค้าก็จะไม่ค่อยเลือกสักเท่าไหร่ เพราะ ความมั่นใจ จากที่ลูกค้าเคยได้ใช้มา ก็จบทุกอย่างไม่มีอะไร